วันนี้มีห่อพัสดุมาหนึ่งห่อค่ะเนี่ยนะคะ อันนี้จ่ายเงินไป หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบหก บาท มาดูกันว่าคืออะไรนะคะ แต่โดยส่วนตัวเราไม่ได้สั่งนะคะ <laughs> เป็นคนที่บ้านนี่นะคะสั่ง อ่ะ เปิดดูค่ะ เปิดยังไงเนี่ย ของมาจากต่างประเทศเลยนะคะ นี่ค่ะ เราสั่งกับ เขาอ่านอะไรเนี่ย อ่านชายหรือเชอินอะไรประมาณอย่างเนี้ยค่ะ เห็นนะคะ เปิดดูค่ะ ว่าเป็นยังไงคืออะไร <laughs> โอ้โห เนี่ย เปิดมาละ อุ้ย เย้ อันนี้คือรองเท้า
Can you open genau?
ดูค่ะ อุ้ย นี่ <laughs> ดูค่ะ รองเท้า เขาเขียนว่าสปอร์ตนะคะ เอ๊ะ อันนี้สีดำนี่ค่ะ คู่ที่หนึ่ง <laughs> นี่ โอเคเอาลองดูค่ะ
Yeah. Oh, that's nice.
เดี๋ยวคนที่สั่งให้สวมใส่ลองดูนะคะ ว่าเป็นยังไง เอายังมีอีกค่ะ ยังมีอีกนะคะ <laughs> นี่ มีอีก เนี่ยถุงที่สอง จ่ายไป หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบหก บาทนะคะ ถุงที่สอง เอารองเท้าเช่นเดียวกัน
Oh, that's good.
นี่ค่ะ โอ้ อันนี้สีเขียว
Okay.
ผสมกับสีเหลือง <laughs> เนี่ย เห็นไหมคะ โอ้ เดี๋ยวดูด้านนี้ ด้านนี้ นี่ Here also look nice
Yeah.
nice color green and yellow
Yeah.
<laughs> สีเขียวกับสีเหลืองเลยค่ะ เห็นไหมคะ คู่นี้ อ่ะ โอเค you can try how is it
Oh, the sole is a little bit bigger here.
เนี่ย อันนี้ เออ it looks bigger than the first one
Yeah.
ดูเหมือนคู่นี้จะใหญ่กว่าคู่ที่หนึ่งนะคะ เอาผ่านไปแล้วสองคู่แล้วค่ะ <laughs> มีอีกไหม ดูนะคะ โอ้ ลุ้นลุ้นมีค่ะ เนี่ย ข้างในมีอะไรไหม ข้างในมีกระดาษ
Okay, that's also good fitting.
มีกระดาษมาด้วย แล้วก็มีโฆษณาอะไรประมาณนี้ค่ะ นี่โฆษณาอย่างเงี้ย นี่ <laughs> ส่งมาในถุงนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูถุงเล็กๆนี่คืออะไรเนี่ย แป๊บแป๊บแบนแบน <laughs> ดู
Yeah.
โอ้ เหมือน โอ้ย รองเท้าอีกเหมือนกันค่ะ ว้าว ดูค่ะ โอ้ รองเท้าเพชร รองเท้าพลอยทั้งหลาย ดูนะคะ นี่ค่ะ นี่
But it's night white.
คู่เนี้ย ดู <laughs> ดูค่ะ อุ๊ย อันนี้เหมือนกัน นี่นะคะ
Und, oh,
เอ๊ะ ฮะ <laughs> มีเพชรมีพลอย
gut.
โอ้ดูดูดู เอาน่าจะเป็นของเราคงไม่ใช่ของผู้ชายหรอกค่ะ เป็นของผู้หญิง ใส่ลองดูสิ เป็นยังไง
Diamond shoes.
โอ้ยใส่ยังไงเนี่ย เออ Here's some plastic also inside. ไปดู เอานิ้วไว้ตรง ไหน
It's not open?
ข้างบนหรือข้างล่าง ข้างบนหรือข้างล่าง อันเนี้ย <laughs> ดูค่ะว่าใส่ยังไง โอ้ยเนาะ Here you know some something plastic inside or uh,
It's
under the
it's not open?
feet or it's open.
It's open, yeah.
อ่ะดูค่ะ อ่ะใส่ลองดูเออโอ้ยเนาะจะใส่ได้กี่วันเนี่ย เดี๋ยวให้ดูเลย little bit big
It's not big, yeah? Oh, okay.
เออ
In front with your toes so it's unbroken, no?
แล้ว เรียบร้อยค่ะเนี่ยห่อพัสดุตรงเนี้ยรับมาเมื่อเช้า หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบหก บาทนะคะ เป็นรองเท้าสามคู่ค่ะ ส่งมาจากประเทศจีนนะคะ